献给旅行者三百六十五日 สามร้อยหกสิบห้าวันสำหรับนักเดินทาง วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม บาปเหมือนคะนิ้งน้ำค้าง ทะเลกรรมทั้งมวล ล้วนเกิดแต่จิตหลงผิด สำนึกตนหากใจคิด นั่งพินิจตรึกความจริง บาปเหมือนคะนิ้งน้ำค้าง ปัญญาสว่างขจัดทิ้ง ใจมุ่งสำนึกจริง สำนึกยิ่งหกอายตนะ พิจารณาใจไร้ใจ พิจารณาใจไร้ใจ กิเลสทั้งปวง ล้วนเกิดจากความเห็นวิปริต พิจารณาใจเช่นนี้ว่ากิเลสทั้งปวง ล้วนเกิดจากมิจฉาทิฏฐิ ดังสายลมในอากาศ ไร้ซึ่งสถานที่อิงอาศัย ไม่มีที่สุดสิ้น สภาวธรรมนี้ไม่เกิดและไม่ดับ แล้วสิ่งใดเล่าคือบาป สิ่งใดเล่าคือบุญ ใจเราเดิมนั้นว่างเปล่า บาปบุญไร้เจ้าของ ธรรมทั้งปวงเป็นเช่นนี้ ไม่เที่ยงและไม่ขาดสูญ การขอขมากรรมนี้ คือการพิจารณาใจไร้ใจ ธรรมทั้งปวงไม่ได้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งปวง ธรรมทั้งปวงเป็นไปเพื่อการหลุดพ้น ดับสนิท สงบสงัด การพิจารณาเช่นนี้ เรียกว่า มหาขมากรรม